อ่าสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Strongest Battleground มั้ง แต่ที่ผมเห็นนั่นคือคือสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ตอนนี้เพราะผมตอนนี้ผมก็อยู่ในแบบนี้จะมาลองคอมโบกาโร่ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ใช่ผมจะคิดขึ้นผมคิดขึ้นมาเอง ไปเลย หนึ่งสองสาม อ่า อันนี้ลองเฉย หนึ่งสองสามไปเลย อันนี้เล่นแบบไลชิปล็อกอยู่นะครับ แต่อย่าไปหาเล่นนะครับ อย่าไปหาเล่น มันก็ได้นะครับ เล่นไลชิปล็อกในการสู้ แต่ว่าอย่าไปหาเล่นจริงๆนะครับ เพราะว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดสู้กับคน มันจะยากกว่า ตอนนี้ผมจะได้ลองคอมโบแบบ หนึ่งสองสามแล้วก็กระโดด ไม่ได้เหรอ โอเค ลองใหม่นะครับ เมื่อกี้กะจะใช้ไลท์ชิปล็อกคู่ไปด้วย แต่ว่ามันมีปุ่มเยอะ ไอ้ตั้งค่าอ่ะมันมีปุ่มหลายปุ่ม ผมก็เลยกดอะไรไม่ค่อยโดน ออกไป มา คอมโบนี้หนึ่งสองสาม สี่ skill สามเดินไปด้านหน้าแล้วก็พุ่งหนึ่งสองสามต่อยเสยขึ้นจับ เอ้าไม่โดน คอมโบเดินไปด้านหน้า ต่อย เมื่อกี้เอาไอ้ตรงๆนะครับไอ้คอมโบนี้เป็นคอมโบที่ไม่ one shot ใช่ ไม่ one shot เอาใหม่นะครับหนึ่งสอง สาม ก็สี่พุ่ง พุ่งไปต่อยเดินไปด้านหน้าแล้วพุ่งไปต่อยนิดนึงหนึ่ง สอง แล้วก็กระโดดแล้วก็เสยขึ้นนะครับ มันต้องเป็นการกดกระโดดแบบต้องเสยขึ้นน่ะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จับ skill สองแล้วก็ skill หนึ่ง ใช่แบบนี้แหละ แต่ทำไมไม่ไม่โดน คือบาง คือคอมโบมันก็ติดอะถ้าไปใช้คนจริงอะแต่ใช้กับบอทไม่น่าจะติดนะครับลองใหม่ หนึ่งสองสาม สี่ ลองดูลองดูอันนี้ลอง ปึ๊บปึ๊บต่อยไม่ได้เข้าไปต่อยไม่ได้ ถ้าถ้าเกิดทำแบบเนี้ย มันก็ชนะได้นะครับ ถ้าเกิดสู้กับคนที่ไม่ได้เอาจริงเอาจัง ถ้าเกิดสู้กับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่อะแบบแค่ใส่ skill โดนๆไปก็ก็ชนะได้นะ มา combo ล่าง ulti มาบ้าง เมื่อกี้ combo ล่างธรรมดาละ เอา ulti ไปกิน พุ่งไปต่อย ดู จากนั้นก็จากนั้นก็ skill สี่เอาไม่โดน ตายแล้ว องค์ combo คืออย่างนี้ป้า ป้าบแล้วก็ ป้า แล้วก็ป้า อืมเดี๋ยวลองใหม่ โอ้ไม่ทันละเอา skill สองไปกิน จากนั้นก็พุ่งไปต่อย เอา หาย อ๋อ อยู่นั่น โอ้ยอยู่สักไกลเลย มันมันชอบไม่โดน มา แปลงร่างเนี่ยผมคิดได้หลาย combo มากเลย มาลอง combo ใหม่นะครับ เสยขึ้นจับ เอ้าไม่ได้ เสยขึ้น เอ้า เอ้า อ่ะ มามามา เอาละเอาละใหม่นะครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่ อันต้องจะความจริงจะต้องพุ่งแบบนี้ แล้วก็ตอนที่มันนอนก็ใช้ skill สามจากนั้นก็เดินเดินไปด้านหน้าแล้วก็พุ่งไปต่อยแล้วก็แบบนี้ นี้นะครับ แบบ ต้องกดกระโดดค้าง แล้วก็ skill สอง อันนี้อันนี้เป็นการลองเฉยๆนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ผมคิดจะทำแบบนั้นแหละ คิดจะทำแบบนั้นแหละ จะลองดูว่าจะได้ไหม skill สี่เตะไปด้านหน้า หนึ่งสองสามสี่แล้วก็พุ่งไปแบบนี้ ต้องเดินไปด้านหน้านิดหน่อยแล้วก็ต่อย ครั้งที่ สี่แบบนี้แล้วก็โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่สำเร็จยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าไปห้องวีเพื่อนผมนี่เพื่อนผมแบบ มันมันมันผมจะสามารถ combo one shot ด้วย skill เดียวได้ แต่ว่าเพื่อนไม่อยู่ อันตรงไม่เชิงว่า combo หรอกแต่มันเป็นการใช้ skill ดู หนึ่งต่อเนื่องนะครับ เออแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานิดหน่อยนะครับ อ่ะพุ่งไปต่อยครับหนึ่งสองสาม แล้วก็แบบนี้ แต่ผมไม่ผมไม่ค่อยชำนาญนะสิ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยต้องเป็นแบบเนี้ย เอ๊ะ อ๋อ ไม่ได้ไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่นะครับ อ่ะใช้ combo ulti แล้วก็ปิดฉากเลยแล้วกันอันนี้ง่ายสุดแล้ว ulti อ่ะปึ้ง skill สี่ ส่วนใหญ่คนน่าจะทำแบบนี้นะ แต่ผมต้องทำแบบนี้เปี้ยงเปี้ยงพุ่งไปต่อยต่อแล้วก็ skill นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู combo เป็นยังไง combo หนึ่งสองสามสี่แล้วก็พุ่งด้วย skill นี้แล้วก็ กลับมาต่อ combo ก็ต่อ combo เข้าไปอีก นี่แบบนี้เอาใหม่เอาใหม่ มี combo อีกนี่ combo ที่สองกลับ อืมแล้วก็ skill หนึ่งอืมแล้วก็นี่ อืม one shot เหมือนกัน one shot เหมือนกัน โอเค โอเคนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะครับ